กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับไปที่จังหวัดมุกดาหารครับผมไปดูปศุสัตว์มุกดาหารนะครับมีการอบรมเกษตรกรส่งเสริมการผลิตโคขุนนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตลาดและก็รองรับประชาคมเศรษฐกิจ
ค่ะ
ASEAN ครับ เนื่องจากตลาดเนื้อโคขุนขยายกว้างมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาอิสลามครับเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็บรูไนจึงต้องพัฒนาอาชีพแล้วก็รายได้จากการเลี้ยงโคเนื้อโคขุนให้ครบวงจรตั้งแต่การเลี้ยงนะครับจนถึงการตลาดเพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN โดยผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นประธานเปิดการอบรมโดยมีการผลิตอาหารโคครับส่งเสริมการตลาดเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันการพัฒนาฟาร์มให้ได้มาตรฐานครับรวมถึงการปรับปรุงพันธุ์โดยการผสมเทียมแล้วก็การป้องกันโรคระบาดด้วยนะครับเนื่องจากว่าการเลี้ยงโคขุนถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะฮะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถทำรายได้ให้เกษตรกรนั้นมีรายได้มั่นคงมีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองครับ
อืมค่ะก็ดีนะคะ
ส่งป้อนตลาดนะครับเพราะว่าประชาคม ASEAN เราเนี่ยมีศาสนาอิสลามค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็บริโภคเนื้อโคเยอะอยู่นะครับ
จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะเปลี่ยน